จบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับไปจิ้นกันในโรงหนังได้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะไปออกซินิพ็อปอยู่นะครับ นะฮะ ก็ต้องดูคิวของพิธีกรนะครับว่าบวชเสร็จหรือยังนะฮะ อาจจะไม่มีคิ้วแล้วมาจัดรายการอะไรเงี้ย คิ้วยิ่งไม่มีอยู่ เออแฟนแฟนคลับคชาเข้าใจเต๋าใช่ไหมครับ ไม่โกรธนะฮะ แฟนคลับคชาเหรอ ตอบแทนเขาเนี่ยแฟนคลับมานั่งนิ่งเลยผมกลัวนะฮะผมกลัวนะฮะ นะฮะ เพลงต่อไปนะครับ ชื่อเพลงว่าไม่สนิทนะฮะ ฟังเลยไหมครับช่วยกันร้องด้วยนะ แค่ คำว่าเพื่อน ส่งให้ฉัน เย่าหวั่นไหว ห้ามอย่าคิดไปไกล ยังห้ามหัวใจไม่ไหว แค่คำว่าเพื่อน บอกให้ฉัน ว่าไม่ควร ยิ่งตอกยิ่งย้ำคำว่ารักทุกคนครับ อย่าคิดเข้ามารบกวนแต่สบตาทุกครั้ง ก็ใจ สั่น ก็กลัว จะเผลอพูดคำนั้นไป ได้แต่สงสัย ไปอย่างนั้น ถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอจะรักฉันบ้างไหม ไม่สนิทใจ จะเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเฝ้าแต่คิดไปจริงจังอยากให้เธอ ฟังคำว่ารักเธอ ถ้าเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันถ้าอย่างนั้น คงต้องเงียบไป เก็บ